ได้เลยนี่คือตัวอย่างบทบรรยายวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 1,000 คำสำหรับช่อง Sa Car Review เกี่ยวกับรีวิวสเปคและฟีเจอร์ของ Toyota Prado ปี 2025 เป็นภาษาไทย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sa Car Review ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักรถยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งจากญี่ปุ่นยุโรปและอเมริกาไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สำหรับครอบครัว รถอเนกประสงค์หรือรถหรูหราระดับพรีเมียมเราจะมารีวิวสเปคฟีเจอร์และประสบการณ์การใช้งานจริงกันอย่างครบถ้วน และวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Toyota Prado 2025 รถ SUV สุดแกร่งที่ได้รับการปรับปรุงใหม่หมดจด ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะ Toyota Prado 2025 กลับมาอีกครั้งในดีไซน์ที่ดูดุดันและหรูหรายิ่งขึ้น กระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าคมชัดเสริมให้ดูทรงพลังและมีบุคลิกที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ชัดเจน ดูบึกบึนและมีความแข็งแรงล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วพร้อมยางที่เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและแบบออฟโรด ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่รวมถึงไฟท้ายที่เน้นความเรียบหรูแต่มีเอกลักษณ์ พร้อมระบบไฟส่องสว่างอัตโนมัติ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Prado 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย เบาะหนังแท้แบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นที่เบาะคู่หน้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่รองรับการสั่งงานผ่านเสียง หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางและลำโพงคุณภาพสูงจาก JBL สำหรับรุ่นท็อปภายในยังมีช่องชาร์จไฟ USB-C และ USB-A ทุกแถวพร้อมระบบแอร์อัตโนมัติแบบแยกโซน 3 จุดรองรับการโดยสารได้สูงสุด 7 ที่นั่ง ด้านสมรรถนะ Toyota Prado 2025 มาพร้อมตัวเลือกขุมพลังใหม่ ซึ่งรวมถึงเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time 4WD ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลายตามสภาพถนน ระบบช่วงล่างแบบใหม่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนในเมือง แต่ยังคงความแกร่งเมื่อต้องลุยบนทางขรุขระ Prado รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง และกล้องรอบคันแบบ 360 องศา นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้การขับขี่และการจอดรถสะดวกยิ่งขึ้น จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Toyota Prado 2025 คือการปรับปรุงระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Variable Suspension ช่วยให้ควบคุมการสั่นสะเทือนบนถนนขรุขระได้ดีขึ้น ทำให้การขับขี่มั่นคงและนุ่มนวลขึ้นอย่างชัดเจน การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารยังได้รับการปรับปรุงอย่างมาก ลดเสียงรบกวนจากลมและพื้นถนน ด้านเทคโนโลยี Prado 2025 ยังรองรับระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi Hotspot มีแอปพลิเคชัน Toyota Connected ที่สามารถเช็คสถานะรถดูตำแหน่ง GPS และสั่งล็อกหรือปลดล็อกรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ และยังมีระบบเตือนเมื่อออกจากรถโดยลืมสิ่งของ หรือผู้โดยสารด้านหลังระบบนี้มีประโยชน์อย่างมากสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็ก Toyota Prado 2025 ยังคงรักษาความเป็นรถ SUV ระดับกลางที่พร้อมใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล มีความทนทานประหยัดน้ำมันในระดับที่น่าพอใจ และค่าบำรุงรักษาที่คุ้มค่าด้วยศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ โดยสรุป Toyota Prado 2025 คือรถ SUV ที่เหมาะกับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีความแข็งแกร่ง ใช้งานได้ทุกสภาพถนนภายในกว้างขวาง มีฟีเจอร์ที่ทันสมัยและให้ความปลอดภัยสูงเหมาะสำหรับครอบครัว หรือผู้ที่ชอบการเดินทางแบบผจญภัย หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Sa Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆพร้อมสเปคจัดเต็มและฟีเจอร์น่าสนใจอีกมากมายขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันในคลิปถัดไป ถ้าต้องการให้ฉันสร้างสคริปต์แบบนี้ในสไตล์อื่น หรือเพิ่มรีวิวเปรียบเทียบด้วยก็แจ้งได้นะครับ